สุดยอดครับอยากเร่งบ้าง สุดยอดครับอยากเร่งบ้างจัง สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินบาระยองนะครับจะพาทุกคนมาดูท่าฝึกพื้นฐานนะเพราะพี่คนเนี้ยเขาน่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าไม่เคยออกกำลังกายนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ3ท่าพื้นฐานนะครับในการฝึก street workout หรือว่าปูพื้นฐานร่างกายในการฝึก street workout เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับคือเหมาะเลยเหมาะที่จะเริ่มฝึกปูพื้นฐานเลยแค่3ท่าลองคิดดู ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่าแรกเริ่มต้นจากนั่งบาร์เลยแล้วก็จับบาร์แบบนี้นะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับมือใหม่อ่ะส่วนมากอ่ะเวลาดึงอ่ะจะชอบดึงบาร์แบบไปหลังดึงบาร์ไปข้างหลังอย่างนี้จริงๆแล้วมันต้องดึงบาร์ลงแบบนี้นะครับเราต้องควบคุมบาร์ตั้งแต่ weight เริ่มต้นเลยก็คือจับบาร์แล้วก็กดบาร์ลงนะให้ก้นเราลอยแบบนี้หลังจากนั้นก็เกร็งตัวไปข้างหลังแบบนี้ ให้เอวอยู่ระดับบาร์นะครับไม่ใช่แบบนี้นะต้องเกร็งให้ตัวอยู่ระดับบาร์แบบนี้คือมันจะใช้พวกปีกหลังใช้แขนใช้หลังของเรานะครับในการคุม ให้ตัวเราอยู่ระดับบาร์แบบนี้ไปเลย3ไม่ต้องลอยแบบผมนะ4 5เอาสัก6ทีก็ได้6 7 8ผมขอสักหน่อยขยี้มันอันนี้ก็จะเป็นท่าแรกง่ายๆเห็นไหม ส่วนท่าที่2นะ ท่าที่2เราก็คว่ำบาร์ไปแบบนี้เลย หลังจากนั้นก็ให้เราจับบาร์ เกร็งตัวขนานพื้นแบบนี้ ดูก้นดูท้องผมนะผมเกร็งท้องด้วยเห็นไหม เกร็งท้องแบบนี้ หลังจากนั้นให้ยกขายกเข่าขึ้นมาแตะอกแบบนี้เกร็งค้างแล้วก็นับ1เข่าไม่ตกแบบนี้นะไม่เอานะยกขึ้นมาแบบนี้เลย1 2หัวเข่านี่ต้องชี้ไปข้างหน้าหัวเข่าไม่ชี้พื้นนะ1 2 3 4ดูหัวเข่าผมชี้พื้นตลอด5แล้วทีนี้อีกข้างหนึ่ง ยกสูงนะไม่ชี้ไม่ตกเด็ดขาด1ห้ามตก2เข่าสูงเยอะเลย3 4 5โอเค แล้วท่าต่อไปนะครับเราจะจับความรู้สึกการเกร็งท้องแบบเมื่อกี้เลยนะเหมือนตอนที่ยกเข่าเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องยกเข่าแค่นั้นเอง มันก็จะเบากว่าเดิมนิดนึง พอเรายกเข่ามามันจะเหมือนเพิ่มน้ำหนักการฝึกในการเกร็งท้องนะ หลังจากนั้นเราก็วิดพื้นลงไปเลย มือใหม่ยังไม่ต้องลงลึกนะครับ ลงแค่ไหนก็ได้ให้หน้าท้องเรามันเกร็งอ่ะไม่ใช่ว่าลงแล้วหลังหลุดอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอา ต้องเกร็งท้องตลอดเวลาแล้วก็วิดขึ้นไปอย่างเงี้ย แค่นี้พอไม่ต้องลงลึกอย่างนี้นะ ไม่ต้องลงลึกเอาแค่นิดเดียวพอ มือใหม่ก็เริ่มสัก3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้งไล่ระดับไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ทั้ง3ท่านี่ผมแค่ทำเบาๆนะเนี่ย ตึงอยู่นิดๆนะเหงื่อออกหน่อยๆ ก็ยังไงเอาไปลองฝึกดูครับผม